สวัสดีค่ะคริสค่ะ ก็ปกติเวลาว่างนะคะ เป็นคนชอบดูหนังค่ะ แต่ว่าไม่ได้ชอบดูหนังในโรงหรืออะไรอย่างเดียวค่ะ ก็จะชอบดูหนังที่ TCDC ตรง Emporium ค่ะ เป็นห้องสมุดสื่อพวกเกี่ยวกับหนัง หนังสือแล้วก็อะไรอย่างพวกงานดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้นะคะที่เพิ่งทำอะไรจิตอาสาคือว่ามีแถวๆบ้านเนี่ยมีแม่แมวมาคลอดลูกแมวทิ้งไว้ค่ะ ก็เอาอาหารไปให้ลูกแมวเพราะว่าสงสารลูกแมวกลัวจะโดนแบบหมาแถวบ้านไปขย้ำแล้วกลัวเขาจะไม่มีอะไรกินค่ะ